ผมมีครอบครัวแล้วนะรู้ไหม เธอชะงักเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจปนดีใจ ลูกแต่งงานแล้วเหรอ เขาพยักหน้า มีลูกสองคน เด็กๆน่ารักมาก ภรรยาก็ดีกับผมมาก เธอเป็นคนที่ทำให้ผมรู้ว่าครอบครัวจริง ๆ มันควรเป็นยังไง น้ำตาของผู้หญิงเริ่มไหล เธอพูดเสียงสั่น ดีใจ แม่ ดีใจจริง ๆ ที่ลูกมีความสุข เขามองหน้าเธอนานมากก่อนพูดออกมาเบาๆ ผมโกรธคุณนะ โกรธมากด้วย แต่ที่ผ่านมาผมเห็นว่าคุณพยายามแค่ไหน เห็นทุกอย่างที่คุณทำเพื่อร้าน ทั้งที่ไม่มีใครบังคับ ผมไม่รู้ว่าต้องให้อภัยเมื่อไหร่ แต่ผมรู้ว่าผมไม่อยากเกลียดคุณอีกแล้ว น้ำตาเธอไหลแรงขึ้น ริมฝีปากสั่น แค่นี้แม่ก็พอแล้วลูก แม่ไม่ได้หวังให้กลับมาเหมือนเดิม ขอให้แม่ได้อยู่ดูแลลูก แบบห่างๆ แค่ได้เห็นว่าลูกมีความสุข แม่ก็พอแล้วจริง ๆ เขาถอนหายใจยาว ก่อนพูดสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน งั้น อยู่ไปเถอะแต่คราวหน้า ถ้าครัวมีปัญหา คุณสั่งการได้เลยไม่ต้องกลัวผม เธอยิ้มทั้งน้ำตา เป็นรอยยิ้มที่รอคอยมานานหลายสิบปี รอยยิ้มของแม่ที่เพิ่งได้ยินคำยอมรับจากลูกชายอีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวของแม่ครัวคนหนึ่งที่ทำงานหนักเกินหน้าที่มาตลอด ไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อชดใช้หัวใจของลูกที่เธอเคยทำแตกสลาย สุดท้ายลูกชายอาจยังไม่ให้อภัยทั้งหมด แต่เขาเริ่มเปิดประตูใจ ส่วนเธอก็พร้อมดูแลเขาอย่างห่างๆ ในฐานะแม่ที่กลับมาช้า แต่ไม่คิดจะจากไปอีกแล้ว